สอนวาดการ์ตูนกวางน้อย by Yukimisa ใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ เริ่มจากร่างหัวขึ้นมาก่อนค่ะ วาดทรงลักษณะนี้นะคะ ไม่กลมไม่รีนะคะ ฐานกว้างๆนิดนึง จากนั้นขีดเส้นโค้งเข้าหากันแบบนี้ค่ะ ตรงนี้เติมจมูกเข้าไปนะคะ แล้วก็ปาก จากนั้นตรงนี้วาดดวงตาไปค่ะ เราจะเติมแก้มใต้ดวงตาไปเลยนะคะ จากนั้นวาดใบหูค่ะ ทั้งสองข้างเลยนะคะ แล้วก็เติมเขาขึ้นไปค่ะ เขาสองข้างนะคะ เหมือนกันหรือไม่เหมือนกันก็ได้นะคะ ตามจินตนาการได้เลย จากนั้นมาต่อด้วยขนแผงหน้าอกนะคะ ตะมุตะมินิดนึงนะคะ ก็จะประมาณนี้ จากนั้นเราจะวาดส่วนขาทั้งหมดนะคะ ขาหน้าก็จะวาดลงมาแบบนี้เลยค่ะ ใส่เท้าเข้าไป อีกข้างก็เช่นกันค่ะ ส่วนขาหลังยืดออกไปแบบนี้นะคะ เป็นลักษณะคล้ายๆนักยิมนาสติกที่เขานั่งแบบฉีกขาค่ะ ถ้าใครนึกภาพไม่ออกเนาะ ประมาณนี้ โอเค จากนั้นเรามาตัดเส้นกันค่ะ ก็ตัดตามเส้นที่เราร่างได้เลยนะคะ เติมวงสีขาว ตรงนี้นะคะ แค่ 3 อันก็พอ ลบทำความสะอาดเส้นล่างนะคะ ให้หมดเลย จากนั้นก็เก็บรายละเอียดนิดหน่อยค่ะ ถมดำในส่วนของเท้าทั้ง 4 นะคะ แล้วก็เขาทั้งสองข้างด้วยค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เจ้ากวางน้อยของเรา ใครอยากให้ครูพี่เพื่อนสอนวาดอะไรก็คอมเมนต์ไว้ได้เลยนะคะ อย่าลืมกด Subscribe ให้กันด้วยนะ